สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอยค่ะ โอ้ยถูกใจอีหลานะคะ อีหลาคนงามนะคะ เล่นอ่างนะคะ ลงอ่าง เอาออกไปทำไมลูก ลงยังไม่ทั่วตัวเลยนะคะ โอ้อยากชวนคุณแม่ลงด้วย อยากชวนคุณแม่ลงด้วย โอ้โห โอ้ยคุณแม่เขาไม่ลงค่ะลูกจ๋า คุณแม่บอกเงินเคยพา ชวนลงอ่างแล้วนะคะ คุณแม่ไม่ลง โอ้อยากชวนคุณแม่ลงด้วย โอ้ยคุณแม่ทำไมไม่ลงอ่างกับน้อง <laughs> คุณแม่ไม่เอานะคะ คุณแม่ไม่ชอบลงอ่างนะคะ ไอหนูลงเลยลูก เล่นเลยค่ะอุ้ย อุ้ย เล่นเลยจ้ะไม่มีใครแย่งค่ะคนช่วย เอ้า ไม่มีเพื่อนนะคะ นางบอกไม่มีเพื่อน ยังไม่ทั่วตัวเลย โอ้ออกไปอึ มารยาทงามมาก โอ้ยนะคะ ไม่อึใส่อ่างนะคะ คนงามไม่อึใส่อ่างนะคะแม่แม่ขา โอ้ ปวดอึออกมาอึข้างนอกดีจังเลยวันนี้นะคะ ทุกครั้งจะปล่อยลงอ่างเลยนะคะแม่แม่ขาทุกครั้งนางจะปล่อยลงอ่างเลยนะคะ วันนี้ดีมากเลยนะคะ ปวดอึนะคะ ออกไปอึข้างนอกเลย โอ้ยทำไมแสนรู้อย่างนี้ลูกสาวหลานะคะ โอ้ย <laughs> เก่งจ้า คนงามเก่งนะคะ วันนี้ปวดอึวิ่งออกไปอึข้างนอกนะคะ <laughs> ทุกครั้งจะให้คุณพ่อเก็บตลอดนะคะ เก่งจ้ะเก่งเก่งวันนี้น้องเก่ง เก่งจังเลย คนสวยแม่จิ๋มเก่งจังเลยวันนี้นะคะ จะเล่นไหมนี่ จะลงไหมนี่อ่างจะลงไหมลูก เดี๋ยวลงค่ะ เดี๋ยวลง เดี๋ยวลงค่ะ เดี๋ยวหนูลงเองค่ะ โอ้ย <laughs> แม่จิ๋มหาของเล่นนะคะ โอ้ยหนูกลัวลูกโป่งหนูกลัวลูกบอลโอ้ กลัวลูกบอลค่ะหนูกลัวลูกบอลอุ้ยอุ้ยอุ้ยดูตาอุ้ยอุ้ยไม่เอานะคะโอ้ยจะปีนแล้วปีนแล้วปีนแล้วจะไปไหนลูก <laughs> หนูกลัวลูกโป่งหนูไม่เอาหนูไม่เอา หนูไม่เล่นหนูกลัวหนูกลัวนะคะน้องพลอยกลัวลูกโป่งค่ะ น้องพลอยกลัวลูกโป่งค่ะแม่ค่ะ อุ้ยไม่เอาค่ะหนูกลัวค่ะหนูกลัวหนูไม่เอาหนูไม่เล่น <laughs> ไม่เอาค่ะหนูไม่เอาหนูไม่เล่นแล้วหนูกลัวลูกบอลนะคะลูกบอลนะคะไม่ใช่ลูกโป่งนะคะ อุ้ย นางกลัวลูกบอลนะคะแม่ขา กลัวอะไรไม่กลัวมากลัวลูกบอลนะคะ นี่นะคะ <laughs> โอ้ย ย่านคักโอ้ยไม่เอาบอกว่าไม่เอา <laughs> โมโหแล้วนะโมโหแม่จิ๋มแล้วนะคะดูนะคะบอกว่าไม่เอาไม่เล่นนะคะ โอ้ย โอ้ยโมโหแล้วโมโหใส่ลูกบอลนะคะ บอกแล้วว่าไม่เอาไม่เล่นนะคะ โอ้กลัวกลัวพี่บอลกลัวพี่บอลโอ้ยจะปีนไปหนูจะไปไหนลูกโอ้ยหนูกลัวค่ะพ่อขาช่วยหนูด้วยพ่อจ๋าช่วยหนูด้วยแม่จิมเอาลูกบอลมาล่อหนูโอ้ยหนูกลัวค่ะอุ้ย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 คนงามกลัวลูกบอลนะคะ <laughs> คนงามกลัวลูกบอลโอ้ย ตัวเท่ายักษ์นะคะมากลัวลูกบอลเท่านิดเดียวนะคะ โอ้ย โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาบอกไม่เอาบอกไม่เอา <laughs> ไปแล้วนะหนูจะปีนอ่างแล้วนะแม่จิมเล่นอย่างนี้น้องพลอยไม่เล่นแล้วนะโอ้โหดูนะคะ <laughs> บอกว่าคนไม่เอาไม่เอายังจะให้อีกไม่เอาแล้วนะไม่เล่นด้วยอุ้ยอุ้ยไม่เอาค่ะพ่อจ๋าช่วยหนูด้วยอุ้ยดูปะออนคุณพ่อนะพ่อจ๋าช่วยหนูด้วย โอ้ยกลัวลูกบอลนะคะไม่กลัวอะไรไม่กลัวมากลัวลูกบอลนะคะหนูไปกลัวอะไรลูก จะไปแล้วนะจะออกแล้วนะไม่เล่นแล้วนะอ่างเนี่ยหนูกลัวลูกบอลนะคะ <laughs> ไม่เอาไม่เอาหนูไม่เล่นนะคะโอ้ยลูกสาวแม่กลัวลูกบอลนะคะแม่ขาแม่จีมาออกให้ลูกมา เอาออกให้ก็ได้มา กลัวใช่ไหมหนูกลัวลูกบอลนะคะแม่จีมาออกแล้วจ้าลงได้ค่ะ โอ้ย ยานลูกบอลโอ้ยเหลือตูนคนเด้ กลัวอะไรไม่กลัวมากลัวลูกบอลนะคะแม่จ๋า โอ้ย เงือดหลายเงือดหลาย <laughs> อุ้ยอุ้ยบอกว่าไม่เอาไม่เอาออกไปเลยแม่จิ๋มเอาออกไปเลยหนูไม่เอาหนูไม่เล่นนะคะหนูไม่เอาหนูไม่เล่น <laughs> ดูนะคะ <laughs> ไม่เอาค่ะพ่อจ๋าช่วยหนูด้วยไหนพ่ออยู่ไหนไหนพ่อไปแล้วไหนใครจะช่วยใครจะช่วยที่นี้ใครจะช่วยอุ้ยจะปีนอ่างแล้วค่ะอุ้ยอุ้ยหนูกลัวลูกบอลหนูกลัวลูกบอลอุ้ยไม่เอาไม่เอา <laughs> โอ้ย โอ้ยลูกสาวแม่นะคะกลัวลูกบอลกลัวอะไรไม่เข้าท่า น้องพลอยเอ่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโมโหโมโห แม่จิ๋มเอาลูกบอลเก็บแล้วอ่ะไม่เล่นก็ไม่เล่นไม่เอาก็ไม่เอาโอ้โหนางโมโหนะคะ อุ้ย อุ้ยหงุดหงิดเลยบอกว่าไม่เอาไม่เล่นอุ้ยขัดใจวัยรุ่นนะคะ <laughs> นางโมโหใส่แม่จิ๋มนะคะเห็นแม่จิ๋มถือลูกบอลมาให้อุ้ยไม่เอามองไม่เอานะคะ โอ้ย เงือดหลาย คนอะไรมากลัวลูกบอลนะคะโมโหแล้วนะคะแม่ขาเห็นแม่จิมโยนลูกบอลเข้าให้นะคะ บอกว่าไม่เล่นไม่เอายังจะโยนให้อีกนะคะ <laughs> โอ้ยดูนะคะความสุขของน้องนะคะ อ่ะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจให้กับครอบครัวของน้องนะคะฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยโอ้ยหนูกลัวลูกบอลพ่อช่วยหนูด้วยหนูกลัวลูกบอล <laughs> โอ้ย กลัวอะไรไม่กลัว ไม่เอาแล้วหนูไม่ลงแล้วนะคะดูนะคะ หนูไม่ลงแล้วหนูไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่เอาแล้วไม่ไปแล้ว กลัวลูกบอลหนูกลัวลูกบอล เอ้ยคนงามกลัวลูกบอลนะคะแม่แม่ค่ะอ่ะแม่จิมไปเอาออกให้ลูกมา มาเดี๋ยวแม่จิมเอาออกให้นะคะ อ่ะเร็ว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 แม่จิมเอาออกให้แล้วมา มาเร็วมาเร็วคนเก่งเร็วนี่ออกแล้วนะคะเอาออกให้แล้วลูก โอ้ยอยากให้เขาชินนะคะไม่อยากให้น้องเขาตื่นกลัวอะไรนะคะลงมาลูกมาแม่เอาออกแล้ว เร็ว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  ยังไม่เชื่อใจแม่จิมอีกนะคะ <laughs> มาลงมาลูกมา เออนี่แม่จิมเอาไปเก็บให้แล้วอุ้ยดูตาอุ้ยดูตาเห็นไหมแม่จิมบอกเอาไปเก็บให้แล้ว <laughs> แม่จิมหลอกหนูแม่จิมหลอกหนูโอ้ย แม่จิมหลอกหนูอู้โมโหแล้วโมโหอีกแล้วนะคะ บอกว่าคนไม่เล่นไม่เอายังจะให้อีก อุ้ยโมโหพี่ลูกบอลนะคะแม่ขา โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เอาแล้วไปดีกว่า ไปดีกว่าไม่เอาแล้วไม่เล่นไม่เล่นแล้ว กลัวอะไรกลัวลูกบอลกลัวลูกบอลนะคะแม่ขา โอ้ย หนูไปกลัวทำไมลูกโอ้ยหนอคนงาม เออดูนะคะ <laughs> โอ้ยหนอ โอ้โหดูนะคะโมโหโมโหพี่ลูกบอล โมโหพี่ลูกบอลนะคะ อยู่ไหนอยู่ไหนพี่ลูกบอล พี่ลูกบอลอยู่ไหน <laughs> โอ้ย อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอพักความน่ารักนะคะของน้องพลอยนะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ อุ้ยคนงามกลัวลูกบอลนะคะ เออ ดูนะคะ <laughs>